สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม สินค้าทุกชิ้นทางร้าน QC มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลอย เพชร หรือวัสดุว่าจะเป็นทองชนิดไหนค่ะ สินค้าทุกชิ้นตั้งราคาเป็นราคาสุทธินะคะสำหรับพลอยหากคุณลูกค้าต้องการเซอร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ ทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่งสินค้านะคะ หากตกสเปคคืนเงิน 100% ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการมีต่างหูหลายคู่เลยค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูเพชร 4 แถว เรือนทอง 18K หนัก 7.61 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 48 เม็ด รวม 0.96 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.9 คูณ 1.4 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา 38,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มาแบบตัวล็อกหางกระรอกแน่นหนาดีค่ะ การใช้งานเวลาล็อกก็ดันเข้าแนวราบตามปกติจะดังกึกนะคะ ทางร้าน test ให้ดูว่าตัวล็อกของต่างหูสองข้างมาในสภาพแน่นหนาดีค่ะ งานชิ้นนี้เพชรขาวสวยและประดับเพชรฝังแบบแน่นๆเต็มหน้าชิ้นงานค่ะ ใช้เทคนิคการฝังสอดทั้งหมดไม่มีหนามเตย งาน setting เรียบๆแต่พื้นผิวอัดแน่นไปด้วยเพชร เหมาะสำหรับสายเพชรที่ชอบงานเพชรเยอะๆค่ะ การใช้งานต่างหูหางกระรอกเวลาปลดล็อกให้สะกิดก้านเสียบขึ้นเล็กน้อยนะคะ หากใช้งานถูกต้องตัวล็อกจะล็อกได้แน่นยาวนานค่ะ ต่างหูเพชรหน้ากว้าง เรือนทอง 18K หนัก 7.58 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลาง 14 ตัง 2 เม็ด 5 ตัง 8 เม็ด 4 ตัง 32 เม็ด 3 ตัง 24 เม็ด และ 2 ตัง 16 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 3 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.5 คูณ 2.2 เซน ราคา 63,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวและเล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ งานหน้ากว้างใส่ประดับแล้วดูสวยหรูภูมิฐาน บ่งบอกถึงฐานะของผู้สวมใส่ค่ะ เหมาะกับผู้ที่เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ค่ะ setting ประดับด้วยเพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ 14 ตัง และนำเพชรหลายขนาดไล่เลียงจัดระดับเพื่อให้หน้างานดูแน่นเต็มด้วยเพชรค่ะ ใส่แล้วดูเต็มใบหู เพิ่มความสวยหรูให้กับผู้แต่งกายค่ะ สินค้าที่คุณลูกค้ารับไปแล้วขอให้นำมาใช้บ้างนะคะ การเก็บนานๆไม่ใช่ว่าดีเพราะอาจจะเกิดสนิมทองค่ะ ต่างหูมุกญี่ปุ่นตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 5.4 กรัม ประดับมุกญี่ปุ่นขนาด 6 มิล 14 เมตร ความสูงจากก้านเกี่ยวถึงปลาย 8 เซน ราคา 9,800 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting เรียบๆ ความสวยงามอยู่ที่ความมันวาวและขึ้นวิ้งแววของทองและมุกค่ะ ความยาวของชิ้นงานเสริมให้ดูสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ ต่างหูตุ้งติ้งยาวๆแบบนี้สังเกตว่าดารานิยมใส่กันค่ะ ต่างหูบุษราคัมบางกระจะประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 10.6 กรัม ประดับบุษราคัม 22 เม็ด รวม 13.86 กะรัต เพชร 4 ตัง 6 เม็ด และบริวาร ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.36 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.5 คูณ 2 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา 42,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting สวยหวานมากค่ะ โดยการนำบุษราคัมบางกระจะเจียระไนทรงรูปไข่ มาวางประดับเป็นกลีบดอกไม้ บุษราคัมสีเหลืองเนื้อใสและเล่นไฟดีมากค่ะ เพชรที่ประดับเป็นเกสรขนาด 4 ตัง ชิ้นงานขนาดกำลังดีไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เสน่ห์ของงานชิ้นนี้อยู่ที่การเล่นไฟดีของทั้งพลอยและเพชรค่ะ งาน setting สวยหวานตัวล็อกโอเมก้ามาในสภาพดีทั้งสองข้างค่ะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านมีบริการหลังการขาย หากคุณลูกค้าต้องการให้ดูแลอย่าลืมถ่ายรูปใบรับประกันสินค้าเข้ามานะคะ ชิ้นนี้สวยทั้ง setting เพชรและพลอยค่ะ สินค้าล็อตนี้มีจี้เข็มกลัดบุษราคัมมาด้วยค่ะ จี้เข็มกลัดบุษราคัมดอกไม้ เรือนทอง 18K หนัก 7.06 กรัม ประดับเพชร 8 ตัง 1 เม็ด 7 ตัง 4 เม็ด และบริวาร 2 ตัง รวมเพชร 1.15 กะรัต บุษราคัมบางกระจะ 25 เม็ด รวม 24.68 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3.5 เซน สูงรวมขั้วจี้ 4 เซน ก้านกลัดยาว 3.3 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ขั้วจี้กว้าง 3.5 มิล ราคา 67,000 บาท งานชิ้นนี้ก้านกลัดหนาแข็งแรงและแหลมคมกัดเสื้อผ้าง่ายค่ะ ระบบล็อกแบบหัวจักรก็แน่นหนาดี งาน setting สวยและมีรายละเอียด โดยนำบุษราคัมทรงรูปไข่มาจัดเรียงเป็นกลีบดอกกุหลาบค่ะ และนำเพชรมาประดับรอบนอกของกลีบกุหลาบแต่ละกลีบ พลอยสวยเล่นไฟวิบวับค่ะ ใช้เป็นจี้ก็เด่นเป็นเข็มกลัดก็หรูค่ะ สีพลอยใกล้เคียงกันค่ะ เผื่อคุณลูกค้าชอบจัดเซตการแต่งกายให้ดูเข้าชุดลงตัว ชุดนี้ก็ดูดีค่ะ สร้อยข้อมือทับทิมสยามดิบครึ่งวง เรือนทอง 10K หนัก 6.72 กรัม ประดับทับทิม 15 เม็ด รวม 2.15 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.3 เซน ช่วงพลอยยาว 5.3 เซน สร้อยยาว 17 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 16,900 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ ขนาดไม่ใหญ่ ความกว้างประมาณก้านไม้ขีดไฟค่ะ ความโดดเด่นอยู่ที่ได้ทับทิมสยาม ซึ่งเป็นทับทิมธรรมชาติที่ไม่ผ่านการเผา หรือการปรับปรุงคุณภาพใดๆ สวยโดยธรรมชาติค่ะ เหมาะกับการใส่เล่นๆ ประดับข้อมือในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยน่ารักดีค่ะ การช้อปปิ้งสินค้าหลุดจำนำถือว่าเป็นการเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ การตัดความยาวของสร้อยหรือการเพิ่มไซส์แหวนยังถือว่าคุ้มค่า แต่การเพิ่มทองเพื่อเพิ่มความยาว ถือว่าไม่คุ้มนะคะ เพราะตอนนี้ทองราคาสูงค่ะ ต่างหูทองถักลายตุ้งติ้งดอกไม้ เรือนทอง 18K หนัก 3.3 กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.3 เซน สูง 3.5 เซน ราคา 13,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำทองมาถักลวดลาย เป็นกลีบดอกไม้คว่ำหัวลงค่ะ เป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศ งานแบบนี้จิวเวลรี่ไทยไม่ได้ทำนะคะ ดูถึงความละเอียดประณีตของทองที่นำมาถักลวดลายเป็นแต่ละกลีบของดอกไม้ ด้านปลายสุดเป็นเกสรดอกไม้ที่ทำเป็นลูกตุ้มทองสีทองค่ะ ทำทองหน้าเงินและหน้าทองสลับลวดลายกัน ก็ทำให้ชิ้นงานดูมีสีสันสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดีดูสวยน่ารัก ไม่ดูใหญ่หรือเล็กจนเกินไปค่ะ งานมาด้วยกันกับสร้อยคอจี้ทองดอกกุหลาบ เรือนทอง 18K หนัก 8 กรัม จี้ขนาด 2.6 คูณ 8 เซน สร้อยยาว 20 นิ้ว มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับได้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 16,800 บาท สร้อยมาค่อนข้างยาวค่ะ แต่การมีลูกตุ้มซิลิโคนไว้เลื่อนปรับระดับทำให้ใช้งานได้สะดวก เลื่อนปรับความสั้นยาวได้ตามความต้องการกับเสื้อผ้าที่เข้าชุดกับเครื่องประดับค่ะ งานชิ้นนี้มีความละเอียดโดยการนำทองมาถักลวดลายเป็นดอกกุหลาบ ผูกด้วยโบริบบิ้นทองถักลายสวยงาม และทำตุ้งติ้งปลายด้านล่าง สีเงินและทองดูตัดกันได้ลงตัวค่ะ งานดูสวยน่ารักงานแบบนี้ ผู้ที่ใช้งานจิวเวลรี่ดูก็รู้ว่าไม่ใช่งานของไทยค่ะ ลูกตุ้มซิลิโคนมาในสภาพดีสามารถเลื่อนปรับระดับได้ลื่นค่ะ การใช้งานก็ให้คุณลูกค้าจับลูกตุ้มไว้ และเลื่อนปรับระดับความยาวได้ตามต้องการ ใช้งานได้สะดวกและชิ้นงานมาในสภาพดีค่ะ งานชิ้นนี้เน้นความสวยงามของจี้ตัวสร้อยมาแบบบางๆนะคะ เป็นงานทองล้วนที่ไม่มีเพชร แต่ใส่ขึ้นมาดูสวยหรู เพราะทองที่นำมาถักเป็นลวดลายดอกไม้และโบ จะขึ้นวิ้งแววเวลากระทบแสงค่ะ สินค้าล็อตนี้ทองถักลายสามารถจัดเซ็ตเข้ากันได้ เหมาะกับผู้ที่ชอบแต่งตัวที่ดูเนี้ยบดูเป๊ะ หากใช้เป็นของกำนัลก็สร้างความประทับใจให้กับผู้รับ เพราะเป็นงานจิวเวลรี่ที่ดูไม่เกลื่อนตาค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูทับทิมพม่าเจียระไนทรงหัวใจ ล้อมเพชร2ชั้น เรือนทอง 18K หนัก 12.05 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 26 เม็ด 3 ตัง 34 เม็ด และเพชรแชปเปอร์ 16 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.30 กะรัต ทับทิมพม่า 7.10 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.7 คูณ 1.5 เซน ราคา 65,000 บาท ความโดดเด่นของงานชิ้นนี้อยู่ที่ทับทิมพม่าคู่นี้ เป็นทับทิมพม่าที่ขึ้นสตาร์ค่ะ สีสวยสีแดงอมชมพู การขึ้นริ้วสตาร์เวลาประดับบนใบหู จะยิ่งเสริมให้ผู้แต่งกาย ดูสวยชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ เพราะการขึ้นเหลือบแสงของสตาร์ไม่ได้เกิดขึ้นกับพลอยทุกชนิดค่ะ ชิ้นนี้ใช้เพชรประดับเยอะถึง 2 กะรัต 30 ตังค์ setting ดูสวยหวานใส่แล้วเต็มใบหูค่ะ ได้ทับทิมเม็ดละ 3 กะรัตกว่าประดับที่ต่างหูแต่ละข้าง งานสวยหรูดูไม่ธรรมดาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ